สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Baby Monster World แอดสิงแจนมาแล้วค่ะเพื่อนๆ มาค่ะคลิปนี้แอดจะมาอัปเดตข่าวคราวความเคลื่อนไหวของน้องๆ Baby Monster กันค่ะ แอดขอเริ่มจากสำนักข่าวเกาหลีที่ได้เขียนบทความเกี่ยวกับหุ้นของ YG ว่าตอนนี้หุ้นของ YG กำลังพุ่งขึ้นอย่างมาก โดยคุณลีเยฮัน นักวิเคราะห์ทางการเงินได้วิเคราะห์ว่าปัจจัยที่ทำให้หุ้นของ YG พุ่งขึ้นอย่างรุนแรงถึง สิบสองจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการพุ่งขึ้นถึงจุดสูงสุดในรอบ ห้าสิบสอง สัปดาห์กันเลยทีเดียว ปัจจัยแรกนั่นก็คือ การที่ Blackpink ประกาศ World Tour รอบใหม่เร็วกว่าที่ทุกฝ่ายคาดการไว้ และคาดว่าจะมีจำนวนผู้ชมทั้งสิ้นเกินกว่า สอง ล้านที่นั่งอย่างแน่นอน ซึ่งจะช่วยส่งเสริมยอดรายได้ของ YG เป็นอย่างมาก ส่วนปัจจัยที่สอง คือแนวโน้มความนิยมของ Baby Monster ที่พุ่งสูงขึ้นอย่างมากจากแฟนๆทั่วโลก โดยการขายบัตรคอนเสิร์ตทั้งแฟนมีตติ้งรวมถึงคอนเสิร์ต World Tour ครั้งแรกที่ทำโซเอาได้ทั้งหมด นอกจากนี้ยังสามารถขาย merch ที่เป็นสินค้าต่างๆของวงได้อีกมากมายอีกด้วย รวมทั้งยอดขายอัลบั้มก็ขายดีมากๆ ซึ่งยอดขายอยู่ในระดับเดียวกันกับวง Gen สาม Gen สี่ เลยทีเดียว ยิ่งไปกว่านั้นยอดสตรีม Spotify ยอดวิวจาก YouTube ยังมากเหนือกว่า Girl Group ใน Gen สี่ และ Gen ห้า ทั้งหมดอีกด้วย และยังมีรายได้เสริมเพิ่มมาจากการเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับสินค้ามากมายหลายแบรนด์ จึงสรุปได้ว่าในขณะนี้ Baby Monster ได้ผ่านช่วงลงเงินทุนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และได้ผ่านจุดคุ้มทุนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกัน อ๋อเบมอนคืนทุนให้ค่ายเร็วมากเวอร์เดี๋ยวนะ นี่คือวงที่เพิ่งเดมายังไม่ถึงปีเลย ยังเหลืออีกหกปี สามารถเก็บกำไรเข้ากระเป๋าได้เลยแบบจุกๆ สุดมาก billionaire กันตั้งแต่ตอนนี้เลย นี่ขนาดรวมวงกันได้ไม่ถึงหนึ่งปี อนาคตวงเบบี้มอนจะต้องโด่งดังทะลุโลกเกินต้านแน่นอน number one ของแท้เก่งสุดๆเลยค่ะลูกสาวแม่ ตัดภาพไปที่น้องๆเบมอนกับเรา วันนี้น้องๆก็จะเดินทางออกจากสนามบินอินชอนกรุงโซลในเวลา สี่โมงเย็น เพื่อบินไปยังสหรัฐอเมริกาทำการแสดงคอนเสิร์ตและทำกิจกรรมการโปรโมทมากมายต่างๆนะคะอ่ะพวกเราแม่ๆออนไลน์ก็นั่งรอเจอแฟชั่นสนามบินกันเจ้าเลย ซึ่งตารางงานของ Baby Monster ที่อเมริกานั้นก็ยังฉ่ำเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์จะไปออกรายการ Sirius เอ็กซ์ เอ็ม ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ออกรายการ The Kelly Clarkson Show และออกรายการ Good Day New York ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ Hello Monsters Prudential Center New York New Jersey ที่ความจุ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ที่นั่ง และ สอง มีนาคมก็ Hello Monster Kia Forum Inglewood California ที่ความจุ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่นั่งกันไปเลย สาม มีนาคมออกรายการ Grammy Global Spin Live โดยน้องๆจะมีการไปให้สัมภาษณ์และมีการแสดงสดที่ Grammy Museum Los Angeles นะคะ ส่วนรายการที่ยังรอคอนเฟิร์มวันออกอากาศก็จะมีรายการ Sax Sang Show และ iHeart Radio ค่ะ เป็นไงล่ะ เบมอนบุกเมกาแล้ว เริ่มโปรโมทกันแบบไม่ยั้งกันเลยทีเดียว ดีมากลูกแม่ I love energy นี้เพราะเบมอนลูกสาวแม่มีของก็ต้องปล่อย ไปแสดงศักยภาพที่เบมอนมีให้ชาวโลกได้เห็นกัน แอดก็ขอให้เบมอนทั้ง เจ็ด คนตกแฟนคลับกลับมาได้เพิ่มอีกเยอะๆเลยนะคะ และนี่ก็เป็นข่าวคราวทั้งหมดของเบมอนในคลิปนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรก็เม้นมาเม้าท์มอยกันได้เลย หรือจะเม้นมาบอกปลื้มใจภูมิใจในตัวเบมอนมากๆก็ได้ค่ะ เผื่อน้องๆจะผ่านมาเห็นและได้อ่านข้อความดีๆจากเพื่อนๆนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้ามีความสุขกันมากๆนะคะมอนสตีสไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.